Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับ Xin chào, hôm nay ngoài 7 tháng 1 năm 2024 Thoi se la tu kha sho ho song ya i wa la thoi sim phe tu niam da wa doi ki o niam da tu o tu ham ne tu a si tu he tu o si tu ki sha tu wa di tu wa doi da chu o tin ngwa tu di di ham de tu mi thai tu la doi tu ba YouTube boy YouTuber เฮาสี เฮาสี thoi sin ki itu ba da tu tu o si. สวัสดีครับ Xin chào tu Thoi se la Thoi then la teerapun thongsakul Western Gop Tet tu 3A tu thoi se Thoi lam YouTuber teerapun thongsakul ki โฟแข่ง งวย 27 28 29 itu 9 11 9 2024 Hai tu o itu khan itu thoi wa itu ho song itu 1 1 2 itu thoi se จันทร์คาง itu หลวงปู่เกษมเขมโก toi lap patu ba Lampang tu sia ho itu tu ti ram tu diu tu si tu lam de tu kha sho mi tu wa thoi tu o itu thoi tu khoi le itu tu o si phe pu thai itu thoi tu da itu thoi da tu o si du du si tu pa te thoi tu ho itu si ho si da itu sho thoi tu ye tu o si tu tu ye tu o si tu niam ka sho ho sho wa da moi wa ki o da.
Theta Thét du de du khu bu si du du o si tu hau kha sho ho shong doki tu la di tu ala tu du liu itu cha itu dat ki cha itu biu da itu cha chi itu tu si tu yan tu ya tu o si ken tu no da du o si tu khoi khai tu da ba da ve video clip de hope thoi si kiêu itu thoi de itu kha cho ho shong that ap itu kha kwa itu thoi thoi itu wa hom de itu en do itu shu wa tu wa da hau da has tu kha has has kha tu YouTuber teerapun thongsakul Kio wow to do itu down to get to photo itu gestelle to thoi thoi la teerapun thongsakul Xin chào, สวัสดีค่ะ xin chào.
ที่หลวงพ่อเกษมเขมโกได้จัดพิมพ์ถวายท่าน ท่านทั้งหลายที่มาร่วมงานในวันนี้ปีนี้เป็นประวัติที่มีความสมบูรณ์แบบ ซึ่งอาตมาภาพขอโทษต้องบอกว่า ต้องรวบรวมประวัติของหลวงพ่อเกษมทุกเล่มที่พิมพ์ในสุสานไตรลักษณ์ตั้งแต่อดีตเป็นต้นมา ทำการวิจัยเรื่องโสสานิกะธุดงค์ในพระพุทธศาสนา กรณีศึกษาของหลวงพ่อเกษมเมื่อปี 2549 เป็นวิทยานิพนธ์แจกจ่ายไปทั่วมหาลัยสงฆ์ทั่วประเทศ ซึ่งวันนี้ก็ทาง สำนักปฏิบัติธรรมก็ได้พิมพ์แจกท่านทั้งหลายเป็นรายละเอียดของการปฏิบัติโสสานิกะธุดงค์ในพระพุทธศาสนา ซึ่งวันนี้เราท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมงานบุญตามรอยพาอริยสงฆ์เจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโกในวันนี้ ตามบาทคาถาบาลีที่อาตมาภาพได้ยกมาเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่า ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมัง แปลว่าการบูชาบุคคลที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุดในพระพุทธศาสนามงคลสูตรข้อนี้อยู่ในข้อที่3ที่พระสงฆ์เราท่านทั้งหลายได้สวดในงานมงคลต่างๆว่าปูชาจะปูชนียานัง การบูชา มีอยู่สองอย่าง หนึ่งอามิสบูชา แปลว่าการบูชาด้วยอามิสดอกไม้ธูปเทียน อันนี้อามิสบูชา สองปฏิบัติบูชาการบูชาด้วยการปฏิบัติ การบูชาแปลว่าการยกย่องเชิดชูบูชา บุคคลที่เราเคารพนับถือด้วยความสักการะด้วยความสูง ในชีวิต หลวงพ่อเกษมเป็นต้นแบบเป็นปูชนียบุคคลที่เราท่านทั้งหลายชาวจังหวัดลำปาง และต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ถึงแม้ว่าหลวงพ่อจะได้ละสังขารไปเป็นเวลา 28 ปี แต่ในจิตใจของเราท่านทั้งหลาย นึกถึงหลวงพ่อเกษมอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าคนจะเกิดมาทีหลังหลังจากที่หลวงพ่อละสังขารไปแล้ว จะได้ยินชื่อหลวงพ่อเกษมเขมโกอยู่ตลอดเวลาอยู่ในจิตในใจของเราท่านทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาไม่เสื่อมคลาย หลวงพ่อมีข้อธรรมต่างๆที่สอนให้เราท่านทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติ สอนเป็นรายบุคคลสอนเป็นรายกลุ่มบ้าง หลวงพ่อได้สอนให้เราท่านทั้งหลาย อย่างสอนเป็นรายบุคคล เช่นตัวหนังสือพิมพ์ก็ตามเอกสารก็ตามที่หลวงพ่อ ที่มีคนทิ้งตามรายทาง หลวงพ่อถือว่าหนังสือจะเป็นหนังสือหนังสือล้านนาตัวหนังสือล้านนาก็ตามหรือหนังสือภาษาไทย ที่เราเป็นมนุษย์อยู่ได้มีความรู้ความฉลาดความสามารถ ก็เพราะอาศัยหนังสือ ที่เราท่านทั้งหลายบางทีเอาหนังสือไปรองกระโถนหลวงพ่อ ถือว่าหลวงพ่อเป็นต้นแบบต้นฉบับหลวงพ่อจะเก็บหนังสือนั้นเอามาล้างมาซักแล้วก็ไปตากตามต้นไม้ถือว่าเป็นอาจารย์ของเราถ้าเราไม่รู้หนังสือหนังหาที่พ่อขุนรามคำแหงแต่งขึ้น เราก็จะไม่เป็นผู้เป็นคนไม่มีความรู้ความสามารถความฉลาด อย่างปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกันญาติโยมทั้งหลาย บางทีออกรถใหม่ๆมาเจิมที่วัดให้พระมาเจิมเอากระดาษหนังสือพิมพ์มารอง บางทีเราก็ไม่กล้าที่จะต้องไปเหยียบมหาเถรสมาคม ได้มาจังหวัดลำปางทุกๆปี ในสมัยก่อนนั้นคือท่าน เป็นพระมหาธงชัย เปรียญธรรม6ประโยค ท่านมาหาหลวงพ่อเกษมเป็นประจำทุกๆปีปีละหลายครั้ง ท่านก็มีความสำนึกในความเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเกษมวันนี้ก็เช่นกัน เป็นบารมีมหาบารมีที่ท่านทั้งหลายได้มี ความสำนึกในคุณหลวงพ่อเกษมเราท่านหลายก็เช่นเดียวกัน วันนี้เราท่านทั้งหลายได้มารวมกันเป็นเอกคจิต ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอันเกิดจากในวันนี้ถวายแด่ดวงวิญญาณของหลวงพ่อเกษมเขมโก เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อในวันนี้ บุญกุศลใดๆที่เราท่านทั้งหลายได้ทำในวันนี้จงเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัย ถวายแด่ดวงวิญญาณของหลวงพ่อเจ้าเกษมเขมโก ผู้ถึงแก่การล่วงลับดับขันไปแล้ว ขอหลวงพ่อได้อนุโมทนาได้อำนวยอวยชัย ให้เราท่านทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มาแพ้ฟาน มีชีวิตมีความรุ่งโรจน์โชตนาการในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาตลอดกาลทุกท่านทุกคนด้วยเถิดอาตมาภาพชี้แจงแสดงธรรมมาเห็นว่าพอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุสาธุสาธุ พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท ได้สดับรับฟัง
ตึงหญิงตึงใจตึงหนุ่มตึงเฒ่าตนตัวของลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อครูบาเจ้าเกษมเขมโกมีตนตัวของคุณไพจิตรธรรมโรจน์พินิจพร้อมโดยครอบครัวญาติพี่น้องตลอดถึงท่านนายอำเภอธนรัตน์สายเทพนายอำเภอเมืองลำปางคณะศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายมาน้อมถวายเป็นตานเครื่องสักการะต่างๆนานามีข้าวปลาอาหารเครื่องไทยธรรมไทยทานยามเมื่อตกแต่งห้างดาตานข้าพเจ้าทั้งหลายก็ขอสมพรสุมามาคารวะยังเครื่องครัวกินครัวแต่งห้างตังน้ำขมิ้นสมปล่อยดอกไม้ถูกเตียนมาสักการครับเจ้าเอาน้ำขมิ้นสมปล่อยไปประพรมเสร็จแล้วขอคือเป็นของตานันบริสุทธิ์สะอาดปราศจากมาละมลทินได้มีตกแต่กล้าเพื่อจะได้กราบมาคารวะและคุณงามตัญญูกตเวทิตาต่อหลวงพ่อครูบาเจ้าเกษมเขมโกเจ้าที่ได้ทำบุญถวายเป็นตานตามรอยบุญไวยสาพระอริยสงฆ์เจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโกในวันนี้ตรงกับวันที่28เดือนพฤศจิกายน 2567ข้าพเจ้าทั้งหลายถึงสมณะศรัทธามูลศรัทธาก็ขอถวายเป็นตานบูชาคุณความดีของหลวงพ่อเจ้าได้อนุโมทนาบรรจบปัจจัยและปกปักรักษาให้ผู้ข้าทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาต่อไปไปนานั่นจงมีเตี้ยงแต่ดีหลีผู้ข้าทั้งหลายขอสุมาการวะเป็นกรรมดีๆเป็นอัฏฐคาถาบาลีวาสาธุสาธุอาหังวันตามาสีลสายเมสเปไตยะธรรมาปเรสุธาสุจโยวิวัตกามินิโยนิพพานาปัจจโยโหนตุโน
กราบนมัสการเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ที่เคารพอย่างสูง ท่านเจ้าคณะจังหวัดลำปางและพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพณลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นการ ทอดถวายผ้าไตรบังสุกุลจำนวน9ไตร ผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้มีนามดังต่อไปนี้ได้เป็นตัวแทนพุทธศาสนิกชนนักศีลนักบุญทั้งหมด ได้พร้อมใจกันที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณหลวงพ่อเกษมเขมโก มาเป็นตัวแทนพุทธศาสนิกชนนักศีลนักบุญทั้งหมดทอดถวายผ้าไตรบังสุกุลขออนุญาตเรียนเชิญตามลำดับดังต่อไปนี้ ไตรที่หนึ่ง ขอรับเกียรติจากคุณไพจิตรธรรมโรจน์พินิจประธานมูลนิธิเขมกะภิกขุเรียนเชิญครับ พร้อมด้วยครอบครัวครับ คุณอัมพาธรรมโรจน์พินิจด้วยท่านพันตรีหญิงประภาพันธ์ธรรมโรจน์พินิจเรียนเชิญครับ ไตรที่สองขอรับเกียรติจาก เจ้า ศรีรัตน์ณลำปาง ผู้แทนเจ้านายฝ่ายเหนือ เชื้อสายตระกูลณลำปาง ท่านพลตำรวจตรีภูมิปัญญา คุณนายศิวิไลนวตระกูลพิสุทธิ์เรียนเชิญครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิสังฆทานานิสะริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ตา สังฆทานานิสัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารพร้อมทั้งเครื่องไทยธรรมไทยทานทั้งหลายแด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารพร้อมทั้งเครื่องไทยทานทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อเป็นการบูชาคุณความดีของหลวงพ่อครูบาเจ้าเกษมเขมโก และเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดสิ้นกาลนานเทอญ ครับวันนี้พุทธศาสนิกชนจังหวัดลำปางนะครับได้รับ ธรรมจากสมเด็จเจ้าพระคุณ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะหนกลางนะครับ
ประเคนจตุปัจจัยไทยทานถวายพระพุทธ ขอเมตตาเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี กราบอาราธนานิมนต์ครับ ประเคนกันเทศ ถวายพระราชดานายกเจ้าคณะจังหวัดลำปาง ขอรับเกียรติจากท่านประธานมูลนิธิเขมกะภิกขุท่านไพจิตรและคุณอัมพาธรรมโลก เรียนเชิญครับ เชิญครับ ณลำดับนี้พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้ง9รูปจะได้อนุโมทนาในกองกระกุศล
เอวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขิ ขายุโกภวสาภิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย เทียขายุโกภวสาภิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย ภ ยุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī tu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ในการบำเพ็ญกุศล